อย่าด่าอย่าด่าน้อง ต้องรักน้องให้มากๆอย่าด่าน้อง
พอมากดติดตามผมนะครับมากดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปอย่างฮา มาเลย
ทุกคนอย่าไปติดตามเลย
คลิปอะไรอีกอะ
ก่อนผมมีครับเดียว
คลิปผมดื่มไปเหรอ
เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้คุณเบลดู เดี๋ยวแป๊บเดียวผมบอกน้องแป๊บเดียว
เอาผมมีรูป
ยังปักไม่ได้เดี๋ยวผมรอของมาก่อน
นะ
ช่วยซื้อหน่อยนะครับเพราะแบรนด์ทาเนียเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีมากครับเขาไม่เคยอะไรกับผมเลยเนี่ยปกติผมต้องลงคลิปให้เขาหนึ่งคลิปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วผมป่วยเขาก็ไม่ว่าผมเลยเขาบอกว่า เขาบอกหายดีก่อนค่อยลงเขาก็น่ารักเหลือเกินครับแบรนด์ทาเนีย เขาใจดีกับเราเราก็ต้องช่วยเขาแฟนคลับของผม แย่ สวัสดีทุกคนนะครับ เอสกลับเองจ้ะเมื่อคืนเนี้ยเอสกลับเองจ้ะเอสยังไงก็กลับได้จ้ะแต่ว่าแค่แบบ อะไรนะต้องไปช้าๆนะจ้ะ แต่ว่าไอ้ขับกลับได้ ขับกลับได้ก็คือเอ็กก็ออกจากที่นั่นคนเดียวเขาก็เห็นอยู่แล้ว ทุกคนที่มายืนรอเขาก็เห็นเอ็กก็ออกคนเดียวว่าเอ็กว่าขับกลับได้แต่ว่า ตอนเมาก็จะระมัดระวังกว่าแบบหนักเลยเพราะว่า แบบ เรารู้ตัวไงว่าเราเมาใช่ไหมล่ะ กลับได้เขามายังไงก็กลับได้ผม ยังไงผมก็ต้องกลับได้ครับ โอ้อายุ34แล้วนะนี่ไม่ใช่เด็กนะ แล้วไอ้ไมค์เขาไปเอาของที่ไหนวะเนี่ย
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดี แต่ถ้าเมาหนักๆก็คือล้มเลยก็คือล่วง ล่วงก็คือล่วงเลยนะอันนั้นก็คือล่วงเลยนะ แต่เมื่อวานถ้ารู้ว่าเมาแล้วผมจะหยุดกิน แบบจะหยุดดื่มเลย ถ้ารู้ว่าตัวเองยังไม่ไหว แล้วมาไปเอาของที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับทยอยมากันแล้ว บาสเมาบ้าไม่ได้กินโหมันกินน้อย เมื่อวานน่ะ แต่ผมมากินแล้วผมชอบสนุกแต่ว่าถ้ารู้ตัวปุ๊บผมก็จะหยุดกับจะเบาเลย อ๋อไม่เคยเห็นไอ้ตอนเมาใช่ไหม เมาแล้วน่ารักเอ็ดอะเมาแล้วต้องเต้นอย่างเดียวชอบเต้น ผมนั่งเนี่ยดูดิผมเนี่ยเขาหนึ่งเขานั่งไงคนอื่นเขานั่งบน ลูกเกิดเลย เอาแล้วทำไมอินเทอร์เน็ตเป็นไรอ่ะ ไม่ใช่ดิขาตั้งกล้องพีเอสไม่ใช่เหรออันนี้ขาตั้งกล้องใครเนี่ย
พี่เอสเนี่ย
โอ้โหอันนี้เอาอันใหญ่มาเลยลูกเอ้ยมา บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ยังรับบ่ได้แต่ใจมันรู้
มีกล้องมีที่ตั้งกล้องส่วนตัวเลย
ไปแอบมีใครแล้วทำยังไงกูยังทำไม่เป็นเลยเนี่ย เออนี่ไง
ไหน ล็อกดิล็อก
เออแล้วก็ทำยังไงอะลูกอย่างนี้เหรอแล้วนี่ทำไงอะ
ใช่ ก็นี่ไง
มันจะแนวตั้งสิลูกตั้งอย่างนี้สิลูก อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็เนี่ยแน่นอนแล้วก็ล็อก อันนี้
อ๋อนี่ไงล็อกอ๋อ
ขยับมาไหมตรงนั้นเปียกมาแถวๆนี้ไหม
ไม่แบลูก เรามันชีวิตติดดินอยู่แล้วพระเอก คนจนคนเมืองพิจิตร คนอื่นนั่งเก้าอี้เป็นไงดูผมนั่งไงนี่โมนั่งงี้พระเอกอ่ะ เอ้ยเอา
หอบเลยอะ หาทานเนี่ยพักหนึ่งอะ
หอบอะไร เอาแล้วถ้าตั้งงี้เวียดก็ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ดีเลยวะลืมเลย แล้วจะไปขายยังไงอ่ะเพราะว่า <laughs> โอเค แล้วเราจะตั้งไอ้นี่ยังไงลูก
หาฐานตั้ง
ขอยิ้มไม่ได้นะกล่องพี่เจนอะกล่องนั้นอะ คนนี้ไงเราที่ คนนี้ไงเรา ที่เราเลือกเอง เมลดี อ่ะเราจะมาทำธุรกิจนะครับผม เป็นพรีเซนเตอร์มันต้อง ทำงาน นะ ดื่มได้เมาได้ต้องทำงานได้ ใส่หูฟังไหมให้ใส่หูฟังไหมหรือว่าเอาอย่างนี้ ปักก่อนปักตะกร้าก่อน อ้าวแล้วทำไงต่อวะ ไง ไง ทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กดตะกร้าปักไว้แล้ว อ้าวกดเลย กดเลยจ้า บอกไอโซบอกไอโซขายของ ทุกคนจ๋ามันมีครีมทาตัวนะจ๊ะ หูฟังไม่ได้เอาลงมาแล้วมั้งอยู่ไหนก็ไม่รู้หูฟังไม่ต้องใส่หรือมั้ง ทุกคนกดดิ เบอร์กับเอสมากเอสต้องลงคลิปให้เขาทุกเดือนแต่ว่าเดือนนี้ยังไม่เดือนที่แล้วยังไม่ลงเลยเพราะว่าเราป่วยอ่ะเขาก็ไม่ว่าเรานะครับเพราะฉะนั้น เราก็ ช่วยกันจัดไปหน่อยคนละชุด2ชุดนะครับราคาอย่างดีเลยดีมากๆจาก500กว่าบาทลดเหลือ300กว่าบาทเอง แบบว่ามันเป็นโปรเดือน9ไงโปรวันเกิดด้วย นะครับ โปรวันเกิดนะครับจัดเลยนะครับทุกคน จัดเลยนะครับ ขอร้องแล้วครับเหลือ329บาทนี้ไม่ถึง330อ่ะ คิดดูจากขวดละ แพงอ่ะสองขวดมัน500กว่า จัดต้องจัดนะครับทุกคน กลิ่นไหนหอม มันเป็นคู่นะครับแนะนำอยู่ที่ว่าพื้นผิวของตัวเองว่าพื้นผิวตัวเองเป็นยังไงถ้าตัวเองเป็นคนดำกรรมพันธุ์นะครับดำกรรมพันธุ์นะครับ ดำกรรมพันธุ์ให้ใช้สี เนี่ย สีขาว เฮ้ยดำกรรมพันธุ์สีอะไรวะลืมไปแล้ว ดำกรรมพันธุ์สีอะไรอ่ะ อันเนี้ยชุ่มชื้น จำไม่ได้แล้วลืมทาอย่างเดียว ใช้แต่ทาไม่จำไม่ได้อ่ะ ดำกรรมพันธุ์สีทองนะครับนี่ดำกรรมพันธุ์ถ้าคุณเป็นคนผิวค่อนข้างเข้มคุณใช้ตัวนี้ผสมกับตัวสีชมพูนะครับนี่นะครับ ถ้าคุณไปไหม้แดดมาให้ใช้ขาวชมพูโอเคไหม แต่พอคุณไม่ค่อยได้จำอ่ะมันดีซะแล้วอ่ะใช้อย่างเดียวอ่ะ โอเคจัดไปไปรุ่นเดิน เปิดเพลงหน่อยได้ป่ะตืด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  กดยังครับให้มันขึ้นตะกร้าให้ผมดูหน่อยกดปุ๊บชำระเลยนะโปร9เดือน9นะ อย่าให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะ9เดือน9โปรมาดี จัดไป มาน้ำเป๊ปซี่ให้กินหน่อย แนะนำครับเอาแนะนำแล้วกันไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะ แนะนำสองตัวเนี้ย ช่วงนี้ทำงานพี่ นี่ไงพรีเซนเตอร์ น่าทำงานอยู่ช่วงนี้ จัดไปครับทุกคน กดย่างครับกดย่าง สั่งแล้วค่ะสองคนอะไรสองชุดหรือเปล่า โอเคจัดไป พ่อค้าอะไร ชี้ตะกร้าหน่อยเนี่ยตะกร้าเขาปักอยู่อ่ะ อ๋อ150แล้วทุกคน ฮอต150แล้วไปกดฮอต99ไปเลย ใครได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็มาบอกหน่อยนะครับผม สีนี่เอาผมแนะนำเลยเนี่ยสองตัวนี้แล้วกันเอา สองตัวนี้ไปก่อน แนะนำสองตัวนี้ไปก่อน ผิวขาว ผิวขาวอยากผิวแทนทาขวดไหนแล้วอยากทาผิวแทนไปออกจากไลฟ์ไป ไม่ต้องใช้ ไป จะไปไหนก็ไปไปตากแดดไปจะได้แทน ผิวขาวอยากใช้อยาก ผิว ดำอยากขาว พิมพ์อยากขาวเสือกอยากอะไรขาวอยากจะดำไปตากแดด ไป พักก่อน ไม่รู้ว่ามาปวดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าไปไหนก็ไป จัดไปครับผม ขาวนะครับอยากดำไม่มีมีแต่ดำอยากขาวนะครับหนูได้149 บาทโอเค149 บาทโอเค นะครับ แหมแสบจริงๆเนี่ยแม่คนนุ่งช่องเลย แหมขาวอยากดำ มึงชอบอ่ะ <laughs> ต้องเป็นขอบสไนด้วยไหมแบบสไตล์ฝรั่งไงโอ้โหไร้กาจจริงๆแล้วคนนี้ น่ารัก ทาแล้วก็ไปยืนตากแดดเลย เดี๋ยวคุณก็จะผิวซอฟลงมาได้269โอเคโอเค สั่งแล้ว เสร็จเลยใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไรหรอกเราเขาแย่เราเล่นเราก็แย่เขาเล่นไงนะมันก็เป็นอะไรชิวๆไปนะเราแย่กันนะเพื่อนกัน ทำไมอ่ะ ผมหล่อน่ะ อ๋อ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 ไอ้ไปโดนอะไรเขาแล้ว ผิว เห็นนะทุกคนนะผิวแทนอย่าผิวขาวนี่ผิวแทนอย่าผิวขาว เอาสองตัว